พอดีเดินไปเจอ อะแดปเตอร์นะครับ 120 วัตต์ เฮ้ย ผมก็เลยสะดุดตานะครับว่า120 วัตต์ เครื่องก็มีไม่กี่รุ่นแล้วนะครับ มันที่ใช้แบบ 120 วัตต์ออกมาวางจำหน่ายอยู่นะครับ ก็เอ๊ะทำไมอะแดปเตอร์มาแล้ว ก็เลยสงสัยซื้อติดมือมาครับ มาผ่าดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตามคาดนะครับ ปั๊ม over นะครับ ปั๊ม over นะครับ ตัวนี้ ดูข้างในครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวใหญ่ว่าเปล่าครับ แล้วก็ถ่วงน้ำหนักให้ดูแบบดูของข้างในเยอะหม้อแปลงแน่นอะไรนะครับ มาดูจริงๆมีอะไรครับ อันนี้ก็ถ่วงแผ่นเหล็ก <laughs> ถ้าถ่วงแผ่นเหล็กฝันธงได้เลยครับ งอของไม่มีคุณภาพ ดูครับ ดูหม้อแปลงครับหม้อแปลงจิ๊ดนึงเนี่ยโอ้โห ผมว่า 18 วัตต์ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> เขียน 120 วัตต์ จะซื้ออะไรก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ก็ดู